ปลาห้าตัว ว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ ปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกฮุบ ปลาสี่ตัว ว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ ปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกฮุบ ปลาสามตัว ว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ ปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกฮุบ ปลาสองตัว ว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ ปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกฮุบ ปลาหนึ่งตัว ว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่ ปลาฉลาม ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกฮุบ เห็นไหมคะ ปลาหมดแล้วเพราะฉลามกินหมด ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูนีค่ะ วันนี้ห้องเรียนครูนีจะชวนเด็กๆไปดำน้ำไปดูสัตว์ในน้ำกันนะคะ เด็กๆว่ามีสัตว์อะไรบ้าง พร้อมที่จะดำไปกับครูนีหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เพลง เราเป็นสัตว์น้ำ
มาพวกเรามามาเล่นน้ำเร็วไว ไปพวกเราไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำอยู่ในน้ำทุกเวลา มาพวกเรามามาเล่นน้ำเร็วไว มาพวกเรามามาดำน้ำเร็วไว ไปดำลงไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำชอบดำน้ำทุกเวลา มาพวกเรามามาดำน้ำเร็วไว
หลังจากที่เด็กๆ ได้ชมคลิปวิดีโอแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับความหมายของสัตว์น้ำกันเลยค่ะ
สัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ หรืออาศัยอยู่บริเวณที่น้ำท่วมถึง เช่น ปลา กุ้ง ปู แมงดาทะเล หอย เต่าทะเล เป็นต้นค่ะ ต่อไปเด็กๆ มารู้จักกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ทะเลกันเลยค่ะ
Sea animals. Crab.
ปู
Dolphin.
โลมา
Jellyfish.
แมงกะพรุน
Octopus.
ปลาหมึกยักษ์
Seahorse.
ม้าน้ำ
Shark.
ฉลาม
Whale.
วาฬ
Shell.
หอยเชลล์
Shrimp.
กุ้ง
Starfish.
ปลาดาว
Sea turtle.
เต่าทะเล